ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ขอสัก 50,000 หัวใจนะคะ ขอสัก 50,000 หัวใจนะ เบิ่งไปหัวไป เจ้าสิมาหัวหนูเฮ็ดหยัง หนูบ่แม่นเป็นคนตลกแต่อยากหัวคักขนาดนั้นนะคะ หนูบ่แม่นว่าสิมาเป็นคนแต่อยากหัวคักปานนั้น ขอเพลงแตรตึงสักท่อนหน่อย <laughs> หนูร้องไม่เป็นค่ะ เท่าไหร่ครับ หมายถึงอะไรคะ ถ้าแก้วน้ำนะคะ กดดูราคาในตะกร้านะคะ กดดูราคาในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ดูมาตั้งนานแล้วครับ VJ น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ แต่งกลอน แต่งกลอนเหรอคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา วันนี้นะ มาแล้ว กดใจเอ๋ย เข้ามาแล้ว คอมเมนต์คุยได้เลย โอ้อกเอ๋ย เหรียญที่คอ น้องไม่ขายเอ๋ย สวัสดีครับ นึกว่าสิเปลี่ยนสร้อยแหม สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แต่สร้อยนี่พระอาจารย์ถักให้นะคะ สร้อยสีแดงเนี่ย เหรียญที่คอเท่าไหร่ครับ พระอาจารย์ถักให้ แต่ว่าหนูชอบอันนี้ แต่สีแดงมันก็สิเด่นเนาะ แต่สีนี้มันก็สิแบบว่ากลางๆ อะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ขนมเส้นแน่ ขนมเส้นเบิดแล้วค่ะ <coughs> ขนมจีนหมดแล้วนะคะพี่ๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ล่าสุดสายมู สายมู มูมูเหรอคะ ตุ้มหูขายบ่ครับ ขายค่ะ ขายเบิดแล้วค่ะมื้อนี้ อยากได้หยังในห้องหนู หนูขายเบิดเลยล่ะมื้อนี้ ผ้าห่มบ่ ทันได้ซักเด้ ปล่อยเช่าไหมครับ <laughs> ไม่ค่ะ อันนี้พระอาจารย์เอาให้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจจากทุกคนนะ ถ้าไม่มีใครกดตะกร้าแล้ว เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาตะกร้าออกนะคะ เพราะว่าหนูจะได้พูดคุยกันกับพี่ๆ ทุกคนนะ มีคนสิกดอีกบ่นะคะ มีคนสิกดอีกบ่ แววตามีความทุกข์ในใจเนาะครับ แม่นค่ะ คนเรามันก็มีทั้งความทุกข์และความสุขนั่นแหละค่ะ สิให้เป็นคนที่มีพลังบวก แบบมีความสุขตลอดเวลามันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราก็มีทุกโมเมนต์นะคะ มีทุกความรู้สึก กล่องนมนั่นขายบ่ ขายเบิดซุอย่างค่ะ ขายเบิดทุกอย่างเลยค่ะ ใครอยากซื้ออิหยังก็ซื้อมาได้เลยนะคะ <laughs> อยากสุขใจก็ไปวัดไร่ขิง โอ้ย ไปหยังเนาะ ไปวัดไร่อ้อยได้ไหมคะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ก็แค่แบบมันเฮ็ดงานมาหลายมื้อแหม แล้วมันแบบน่าจะพักผ่อนน้อย แล้วก็สะสมด้วยค่ะ ประมาณนั้น ที่จริงก็บ่มีหยังเลยเด้ สวัสดีค่ะ ออกอึ้งออกไปครับ น้องเบลบ่ค่ะ บ่รู้ค่ะ <laughs> น้องเบล PK กับป๊อปสยามหน่อย โอ้โห สวัสดีพี่ไทยค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ แต่งกลอนดีกว่า ชอบ อันจบม.4 เคิ่งนะคะ สิไปแต่งกลอนภาษาไทยนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ถิ่มการเรียนเด้อ ข่อยก็เรียนต่ออยู่เด้อนะคะ มีคนถามเรื่องเรียนมาเยอะเหมือนกันนะ ว่าแบบน้องเบลเรียนไหม อยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ย หนูอะ ตอนนั้นที่หนูออกเพลงเคอรี่นะ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่น่ะนะ ตอนนั้นอายุ 16 ปีนะคะ 16 ปี ม.4 หนูเรียนถึงเทอม 2 นี่แหละ แล้วหนูก็ออกเลย เพราะว่าหนูไปทัวร์คอนเสิร์ต แล้วแบบอาจารย์อยู่โรงเรียนเพิ่นบ่เข้าใจแหม หลายหลายคน เวลาเรียนไม่พอด้วยอย่างเงี้ย หนูก็เลยออกมาเรียน กศน. นะคะ บอกให้ชัดเจนเลย ถ้าสำหรับใครที่ถาม หนูก็เลยออกมาเรียน กศน. ถึงจบ ม.6 ได้วุฒิมากศน. หนูก็เลยมาสอบเข้ารามคำแหงค่ะ หนูก็มาเข้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง ตอนอายุ 20 ปี เพราะว่าตอน 19 หนูหยุดเรียนไป ยังไม่จบปริญญาตรีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ เพราะว่าเวลาเรียนมันบ่พอค่ะ สวัสดีพี่ไอออนค่ะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล นะคะ หนูก็เลยไปเข้ามหาลัยรามคำแหง หนูก็เลยเข้าคณะรัฐศาสตร์ สาขาเอกการเมืองการปกครองไทยนะคะ ประมาณนั้น พ่อบ่จ่มติครับ จ่มค่ะ พ่อนี่เป็นคนที่แบบซีเรียสเรื่องการเรียนนะคะ คิดถึงมากๆ ค่ะ <laughs> พ่อนี่ซีเรียสเรื่องการเรียนนะคะ ว่าแบบออกมาแล้ว <coughs> คันเซาร้องเพลงแล้วสิเฮ็ดหยังซี้นะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักให้ลูกเป็นข้าราชการ เป็นนั่นอันนี้นะคะ หนูก็เลยอธิบายไปว่า แบบ ถ้าโอกาส ในตรงนี้มันหายไปอ่ะแล้วเบลสิหาเงินมาจากไสให้ครอบครัวนะคะ หนูก็ถามไปเลยว่า แบบพ่อแม่อยากมีเงินบ่เพราะว่ามันเป็นทางเดียวแล้วจริงๆที่หนูจะช่วยครอบครัวแบบหาเงินได้อ่ะ ในตอนนั้นนะคะเพราะว่าครอบครัวแบบลำบากมาก โอ้ยตั้งแต่ม.1 พุ่นน่ะแบบ พ่อกับแม่ไปใส่ลังน้ำเนาะ เพิ่งมาหยุดตอนประมาณหนูขึ้นมัธยมนี่แหละเพราะว่าเราก็เฒ่าแล้วนะคะเพราะหนูเป็นลูกหลง แม่หนู พี่สาวหนูอายุ15ปีหนูถึงเกิดนะคะ แล้วไม่เรียนสายดนตรีเหรอครับ ตอนนั้นน่ะ หนูเข้ามาม.1ใช่ไหม หนูอยู่1/2ห้อง2ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบอยากตั้งใจเรียน แล้วแหละอยากเป็นครูอยากเป็นครูภาษาไทยตอนแรก อยากเป็นครูภาษาไทย หนูเป็นคนมักเรียนวิชาภาษาไทยแฮงนะคะ แล้วทีนี้แบบว่า ตอนไหนวะพอมาม.1ครึ่งเทอมหรือเท่าไหร่จำไม่ได้หนูก็เลยมาประกวดที่หนูเคยเล่าไปในหลายๆรายการนั่นแหละ หนูก็ไปประกวดร้องเพลงนะคะก็ไปเข้าชมรมดนตรีไทยพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้านเป็นวงโปงลาง นั่นแหละ ก็เลยได้เป็นนักร้องประจำวงโปงลางนะคะ อีหล่าเก่งมากขอบคุณค่ะ พักบ้างเด้อป่วยเด้ หนูก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเนาะแบบ สิที่จริงอะม.1ม.2ม.2นี่ก็เริ่มออกหน้าเวทีแล้วเด้เวทีโปงลางแต่ก่อนอะม.2 14ปีอะ14 15 16 17 18 19 20 21 22 9ปี กับการที่ร้องเพลงอะที่จริงหนูฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ป.3 กับอาจารย์ที่โรงเรียน ประถม นะคะ9ขวบป.3หนูตอนนั้นตะกี้หนูร้องเพลงลูกทุ่งหนูร้องหมอลำบ่เป็น ไทยลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์แม่ผ่องศรีวรนุชอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปประกวดไปเดินสายประกวด แต่ที่ได้มาเข้าแกรมมี่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเดินสายประกวดนะคะเป็นเพราะว่าหนูแบบ cover เพลงแล้วก็แบบออกซิงเกิลอะไรต่างๆจังซี้ ผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยแบบ สนใจติดต่อมานะคะ โอ้ก็ เวลาแบบนานเหมือนกันเนาะรัฐศาสตร์ก็ดีสอบราชการได้ครับใช่ค่ะ แต่พอ อายุเรามากขึ้นเนี่ยพอเริ่มใหญ่ขึ้นความคิดคนเฮามันก็เปลี่ยนนะคะ บางเทื่อแบบ แต่ตอนน้อยๆเฮาฝันว่าเอ้ยอยากเป็นครูอยากเป็นหมอว่ะ อยากเป็น นักออกแบบดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตขึ้นมาแล้วแบบ อยากเป็นอิหยังก็ได้อะที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายแล้วก็สุจริตแล้วก็ยุติธรรมซื่อสัตย์อะแค่นั้นเลยค่ะ ที่หนูคิดหนูคือในความคิดตอนนี้ของหนูนะ หนูบ่ได้คิดว่าแบบอยากเป็นนักร้องที่โด่งดังมีเงินเป็นร้อยล้าน หรือว่าแบบศิลปินระดับโลกอะไรทั้งสิ้น หนูแค่อยากเป็นคนธรรมดาที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายใจและซื่อสัตย์สุจริตแค่นั้นเลย อีหลี บางคนแบบว่ามาเอิ้นหนูว่าแบบโอ้ยคนดังตัวนี้คนดังคนดัง หนูไม่เคยอยากให้แบบมีคนเรียกแบบนี้เลย เพราะว่าหนูรู้สึกบ่ชิน หนูก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ อยู่ข้างล่างเวทีจั่งซี้แต่ว่าแบบพออยู่บนเวทีหนูก็แค่มีหน้าที่มอบความสุขมอบเสียงเพลงให้แฟนคลับแค่นั้นแหละ เรียนต่อเป็นพิธีกรบันเทิง คนสวยสวัสดีพี่หยกค่ะบ่เมื่อยบ่โอ้ยตลอดเส้นทางมันก็มีเหนื่อยบ้างนั่นแหละค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นหนูเป็นแบบว่าเฮฮาสดใสร่าเริงตลอดเวลานะคะ แต่ที่จริงแล้วแบบ มันก็มีทุกมุมนั่นแหละค่ะ คนเรา <coughs> น่ารักแท้ครับขอบคุณค่ะ มันก็มีทุกมุมนะคะ ได้พบเจอผู้คนหลายประเภท ได้รู้ว่าใครเป็นนิสัยอะไรยังไงนะคะ ก็ได้ภูมิคุ้มกันมาเยอะมากเลยนะคะ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้ภูมิคุ้มกันเยอะมากพอสมควร ได้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ได้วิชาความรู้วิชาคน วิชาการใช้ชีวิต การเรียนรู้ ได้พบเจอผู้คนหลายๆสังคมหลายๆแบบ แต่หนูคิดว่ามันก็น่าจะมีรูปแบบอื่นที่เรายังไม่เคยได้พบเจอเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดี ตราบใดที่เรายังทำงานในวงการนี้ ตราบใดที่เรายังเป็นบุคคลที่มีความพิเศษ มีคนจับตาจ้องมองเยอะ มีคนติดตามเยอะอย่างเนี้ย จั่งใดก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนประเภทไหนทั้งการงาน เรื่องอิหยังต่างๆ หลากหลายรูปแบบนะคะ ยังเรียนอยู่ค่ะ ยังเรียนอยู่ น้องเบลทั้งเก่งทั้งสวยจ้า ขอบคุณค่ะ มักอีหล่า น่ารักนิสัยดีที่สุด ขอบคุณค่ะ หนูก็พูดไปตามความเป็นจริงที่หนูคิดเลยนะคะ หนูก็บ่ได้มาเฟกว่าทุกคนเห็นหนูหน้ากล้องเป็นแบบเนี้ย หลังกล้องหนูก็เป็นจั่งซี้แหละนะคะ คันใดมานั่งเว้านำหนูต่อหน้าอิหยังจั่งซี้นะ หนูก็เป็นจั่งซี้แหละ ซื้อแล้วนะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดยืนยันคำสั่งซื้อด้วยนะคะ เรียนอยู่ม.ไหนครับ อยู่มหาลัยรามคำแหงค่ะ น้องเบลน่ารักจัง เบลมีพี่น้องไหม มีพี่สาวค่ะ มีพี่สาว ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ ครับเชื่อครับ เหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็เมา พี่น้องเบลมีพี่น้องกี่คน มีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ มีพี่สาวหนึ่งคน สวัสดีครับน้องเบล สวัสดีค่ะ ขอบคุณของขวัญที่ส่งเข้ามาให้นะคะ น่ารักจังครับ วันนี้สาระเต็ม <laughs> บ่แม่นค่ะ ทุกคนถามมาก่อนไง หนูก็เลยแบบเล่าให้ฟังว่า เออ ความเป็นไปเป็นมา มันเป็นยังไง อะไรยังไง เฮาก็สิได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าบางคนแบบเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ บางคนเพิ่งเข้ามาติดตามหนูอย่างเนี้ย ก็อาจจะยังไม่รู้ว่า เออ ทำไมหนูได้มาเป็นนักร้องได้ยังไง ได้มาแสดงละครได้ยังไงนะคะ ได้มาอยู่หม่องนี้ได้จั่งใด ก็เล่าให้ฟังซื่อๆนะคะ ซุมเจ้าก็มักไปเบิ่งตั้งแต่ยามข้อยเป็นบ้านะคะ บัดยามข้อยมีสาระก็บ่พากันมาเบิ่งนะคะ ขับรถเป็นแต่ตอนไหนครับ ขับรถเป็นตอนนั้นพ่อหนูสอนอายุเท่าไหร่วะ 17 17 16 หรือ 17 นี่แหละหนูจำไม่ได้ พ่อเป็นคนสอนขับรถ สวยจัง ขอบคุณค่ะ ติดตามตั้งแต่สมัยน้อยๆ ผอมๆ โอ้ย เจ้าก็สิว่าข้อยอ้วนคักเนาะ ขับรถยนต์ใช่ค่ะ แต่ขับมอไซค์ไม่เป็นนะคะ เคยลองขับแล้วนะคะ แต่ว่าพอไม่ได้ขับประจำมันก็ขับไม่เป็น <laughs> ขอจะก่อนนะจ๊ะ สวัสดีพี่แจ๋วนะคะ สวัสดีครับน้องเบล <sighs> เพิ่งมาติดตาม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามหนูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตะกร้าลงก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าคนเบิ่งลดลงแล้วนะคะ คนดูลดลงแล้วเราก็จะเอาตะกร้าลงนะจ๊ะ สำหรับใครที่จะสั่งซื้อนะคะ ก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ง่วงแล้วกาแฟสักแก้วไหม โอ้ย คันกินตอนนี้บ่รู้สินอนตอนใดเลยค่ะ <laughs> กินตอนนี้นอนบ่ได้ดอก พรุ่งนี้ก็กลับบ้านนะคะ ยังไงก็รักเบล ขอบคุณค่ะ เขานอนแล้ว ขอบคุณ mini heart นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ พิกัดเสื้อหน่อยงับ เสื้อเหรอคะ สั่งในสีส้มค่ะ <laughs> หนูมันเลื่อนไปเจอเองนะคะ หนูก็เลยกดมานะคะ ประมาณ 79 บาทนี่แหละ มันเป็นเสื้อ crop นะคะ 79 บาทนี่แหละ เป็นลายพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะ แบบวินเทจ ลูกศิษย์จารย์ลิง จากเชียงใหม่ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มอไซค์ขับง่ายกว่านะครับ ขับง่ายกว่าอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูย้านแหม เพราะว่าแบบรถยนต์มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า หนูไม่รู้ เพราะมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าหนูบ่ค่อยมักขับมอไซค์ปานใด หนูย้าน ล่าสุดจะซื้อเสื้อที่ใส่แล้ว <laughs> ซื้อเบิดเลย KFC ตลอดชีวิตขอบคุณค่ะ เบลน่ารัก ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ ที่ส่งหัวใจเข้ามาให้นะคะ เขามาเว้ากันได้เด้อค่ะ ผู้ใดที่เหงาๆนะคะ หนูก็เหงาคือกันนั่นแหละค่ะ หนูก็เปิดลิ้นชัก เปิดแล้วเปิดอีกอยู่นี่แหละ หนูหาแนวเล่นอยู่ หนูไม่ได้เอาอันที่วาดรูปขึ้นมาเลยอ่ะ เสียดาย ว่างๆว่าสิอยากวาดรูปบ้างสิแม่ หนูเก็บของนะ เก็บของกลับบ้านอะ <laughs> บ่มีหยังสิเฮ็ดแล้ว สาวเบลลิเวอร์พูล <laughs> ลิเวอร์พูล <laughs> ลิเวอร์พูลมาสั่นลิเวอร์พูลหรือแมนยู คืออะไรคะ ชอบเหรอคะ ชอบลิเวอร์พูลค่ะ ถ้าชอบชอบลิเวอร์พูลนะคะ ชอบเบลมา30 ปีแล้วครับ ขอบคุณค่ะ คือสิมักตั้งแต่อยู่หนูบ่ทันได้เกิดพู้นเนาะฟันสวยจังครับ น้องเบลขับรถรุ่นอะไรนะครับคูโบต้าค่ะ <laughs> หนูขับฟอร์ดค่ะ แต่เขาไม่ได้จ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจจากพี่หนุ่มด้วยนะคะสิมีละครให้เบิ่งอีกบอมีค่ะ ช่องวัน31นะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้ถ่ายจบแล้วประมาณช่วงสิงหานี่แหละ ใกล้จบแล้วนะคะ น้องผอมลงบ่จ้า ไม่รู้ค่ะพี่น้อยบางทีมันก็เป็นกับชุดที่หนูใส่ด้วยค่ะ บางเทื่อก็เป็นนำเสื้อผ้าที่เฮาใส่พร้อมนะคะ น่ะผู้ลางคนก็ว่าจ่อยลงผู้ลางคนก็ว่าอ้วนขึ้นอยู่นี่แหละนะคะ เอาให้มันถูกใจนะคะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างนะคะ แต่หนูก็ฮักทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ ถึงเจ้าสิว่าข้อยผู้ร้ายแต่ข้อยก็ฮักเจ้าคือเก่าล่ะ สวัสดีจ้าน้องเบล สวัสดีค่ะ ข้อยก็สิใช้ความฮักให้มันชนะทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าชนะใจเขาบ่ได้จักเทื่อ <laughs> แม่นบ่ รอติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนฝากติดตามสาวบ้านโคก EP 3ด้วยนะคะ ตัวจริงอีหลางามค่ะ หุ่นดีขอบคุณค่ะ <coughs> สั่งได้บ่สั่งบ่ได้ค่ะ เขาบอกว่าสั่งอันใดก็สิได้อันนั้นแหละค่ะ คันอ้ายสั่งหนูอ้ายก็สิฮักอ้ายก็สิได้มาติดตามหนูคือเก่าล่ะค่ะ หนูก็สิไปเพ่นพ่านในหน้าฟีดอ้ายคือเก่าล่ะค่ะ หวง หนูก็สิ อ้ายก็สิอยู่ในสายตาหนูตลอดนั่นล่ะค่ะ ถึงอ้ายสิซังหนูส่ำใดนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าหนูบ่เคยซังอ้าย สาวบ้านโคกจะมีแขกรับเชิญบ่มีค่ะ มี เดี๋ยวรอติดตามนะคะ คุณข้าวโพดค่ะ รอติดตามได้เลย ปากหวานเนาะ <laughs> น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ <coughs> ขายหน้าอีแม่มาแต่งก่อน บ่ต้องขายหน้าอีแม่อ้ายดอกค่ะ เดี๋ยวหนูขายหน้าแม่หนูเอง <coughs> ลองเป็นนางร้ายหน่อยครับ อันที่จริงหนูอยากเล่นเป็นนางร้ายอยู่นะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหน้าหนูมันบ่ได้แหม หน้าหนูมันน่าสงสารแหม หน้าเป็นตาเหลือโตน หน้าคือคนจนแหมค่ะ สวยอารมณ์ดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ น้องเบลสวยมากครับ ขอบคุณค่ะ อยู่แค่ในสายตาแต่บ่ได้อยู่ในใจดอก ถึงน้องสิบ่ได้อยู่ในใจอ้ายอะ แต่น้องได้อยู่ในสายตาอ้ายน้องก็พอใจแล้ว ฉันรักเธอก็ไม่ผิดสิทธิ์ของใจ เธอรักใครก็ไม่ผิดสิทธิ์ของเธอ ขอบคุณพี่ต้นไม้นะคะ เจ้าแม่คำคม น้องเป็นคน อิหยังอ่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว คิ้วคือบ่ส่ำกันค่ะ ขนาดคิ้วยังบ่ส่ำกันน่ะ แล้วความสัมพันธ์เรามันสิส่ำกันได้จั่งใด ก็เข้าใจกันแหน่ ผู้สาวบ้านโคก คารมดีคัก ขอสิทธิ์แค่คิดฮอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยนะคะ